สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่ในช่องของพี่ LUKKY นั่นเองนะคะ วันนี้พี่ LUKKY ก็นึกอะไรดีๆออกแล้วนะคะ พี่ LUKKY จะมาทดสอบความรู้สึกของพี่โคนันนะคะ ว่าพี่โคนันจะรู้สึกยังไงกับพี่ LUKKY นะคะ ซึ่งบททดสอบของพี่ LUKKY วันนี้ก็คือ พี่ LUKKY จะให้เพื่อนของพี่แต่งตัวละครผู้ชายปลอมเป็นแฟนใหม่ของพี่ LUKKY นั่นเอง แล้วพี่ LUKKY ก็จะเชิญพี่โคนันเข้ามาในตี้นะคะทุกคน ตอนนี้พี่ LUKKY กับเพื่อนก็เตรียมกันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนของพี่ LUKKY เขาเป็นผู้หญิงนะคะทุกคนเขาไม่ใช่ผู้ชาย แต่พี่ให้เขาแต่งตัวละครผู้ชายเพื่อมาแกล้งพี่โคนันนั่นเองนะคะทุกคนว่าเขาคือแฟนใหม่ของพี่ LUKKY นะคะ เรามาดูกันว่าพี่โคนันเขาจะว่ายังไงกับพี่ LUKKY นะคะทุกคน มาพี่ LUKKY ก็จะเชิญพี่โคนันเข้ามาในตี้แล้วนะคะทุกคน เรามาลุ้นกันว่าพี่โคนันเขาจะว่ายังไง พี่โคนันเขาจะเข้ามาไหมวะทุกคน เดี๋ยวลองเชิญก่อน เฮ้ยพี่โคนันเขาเข้ามาด้วยทุกคน ตอนนี้พี่โคนันเขาก็เข้ามาในตี้แล้วนะคะทุกคน เรามาเตรียมแผนกันมา พี่จะเปิดไมค์คุยกับพี่โคนันแล้วนะ
ฮัลโหลคะ
ครับว่า
แค่อยากมาแนะนำแฟนใหม่เรา
ฮะ
อยากมาแนะนำแฟนใหม่เรา
คนนี้เหรอ
ใช่คนนี้ไงแฟนใหม่เรา
อ๋อ
แล้วเธอเป็นไงบ้าง
ก็สบายดีอยู่นะเธอเออ เธอโกหกปะเนี่ย
ไม่ได้โกหกไม่เชื่อก็ถามเขาก็ได้เขาซื่อสาแฟนใหม่เราเอง
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวนี้เธอเป็นไงบ้างอะ
ก็สบายดีอยู่นะ วันนี้ก็คือเธอเชิญมาแนะนำแฟนใหม่เหรอ
ใช่ต่อไปเราก็จะไม่ได้เล่นกับเธออีกแล้วนี่คือแฟนใหม่เราต่อไปเราจะเล่นกับแฟนใหม่เรา
อ๋อ เฮ้ยเธอพูดเล่นปะเนี่ย
ไม่ได้พูดเล่นพูดจริงเราคบกันมาได้หลายวันแล้วใช่ไหมไอ้ตัวเปิดใหม่ไม่ได้ตัวพิมพ์เอาก็ได้อันนี้คือแฟนเก่าเรา
อ๋อ
แล้วเธอเล่นด้วยกันไหม
เอาดิเดี๋ยวสักเกมก็ได้
อือหือไอตัวเล่นโซนนะเล่นไหมครับ ครับ
1 hour later.
ฮัลโหลได้ยินไหม
อืมได้ยินอยู่วันนี้เธอเป็นไงบ้างอะเธอว่างเหรอ
ใช่ว่างวันนี้ว่างมาเล่นกับแฟนเหรอแต่ว่าวันนี้
อ๋อ อ๋อ เราเพิ่งเข้าเกมมาเธอก็เชิญเรามาเลยอะ
อืม
ตอนแรกเรานึกว่าเธอจะเชิญเรามาอะไร ที่แท้ก็
ก็
เชิญมาแบบนี้นี่เอง
มาแนะนำแฟนใหม่เหรอ
อ๋อ แล้วเธอคบกันมากี่วันแล้วนะ
คบกันมาได้สักพักแล้วตั้งแต่ น่าจะถึงเดือนแล้วมั้ง
อ๋อ เอาแล้วทำไมตอนนั้นเธอยังไม่บอกเราอ่ะ
ก็ตอนนั้นเรายังไม่มั่นใจไงว่าเออเอาตรงนะเรารอเธอไม่ได้
อ๋อเข้าใจแล้ว เธอน่าจะบอกเราก่อนตั้งแต่แรก
อืม แล้วเธอเป็นไร
เปล่าไม่ได้เป็นไร
ไอ้ตัวนอนทำไมลุกขึ้น ไงกอดกัน ให้หายใจเข้าหน่อยเฮ้ยน่ารัก ฝากรักเขาหน่อย น่ารักที่สุดเลย
โอ้ โอ้ไม่ไหวเลย
แล้วตอนนี้คนนั้นมีใครยัง
อืมยังไม่มีใครเลย
อืม
เฮ้ยเธอแกล้งเราปะเนี่ยเธอโกหกเราปะเนี่ย
นะ แปลว่าอะไรนะ
เธอโกหกเราปะเนี่ย
ไม่ได้โกหกว่าเขาจะเอาเรื่องแบบนี้มาโกหกได้ ใช่ไหม เรื่องหัวใจโกหกกันไม่ได้หรอก
แล้วเขารักเธอจริงไหมอ่ะ
จริงดิเราคุยกันทุกวัน
อ๋อ
เราค้าสายกันทุกวันเลย
อ๋อ
ต่างแต่ว่าเรายังไม่ได้ขึ้นสถานะเฟซกันเฉย
อ๋อเราก็เพิ่งรู้นะเนี่ย
ๆอืม
อยู่กับเขาเธอมีความสุขไหมเนี่ย
มีความสุขดิ
เหรอ
ใช่เขาเป็นทุกอย่าง เขานิสัยดีมากเลยนะ
อ๋อ
ขอบคุณนะที่แบบเออเธอทำให้เรารู้ว่ายังมีคนรักแท้ในโลกเนี่ย อะไร จุอะไรเขิน
มีเขินด้วย
มีแค่นี้แหละเราแค่จะบอกว่าเรามีแฟนใหม่แล้วนะต่อไปนี้เราก็ไม่ได้เล่นกับเธอแล้ว
อ๋อ โอเค ไม่เป็นไรหรอก เราเข้าใจ
อืม
เอาแล้วแฟนใหม่เธอเขาไม่โกรธเหรอที่แบบเชิญแฟนเก่าอย่างเขาเนี่ยเข้ามาคุยอ่ะ
ไม่เขาเข้าใจ
เหรอ
อะไรอ่ะโซนดีความดื้อโอ๊ยทำไมดื้อจังเดี๋ยวฮะเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
ดูเหมือนจะมีความสุขดี
อ้าว <laughs> เขาโหดโตเลยเนี่ย อะไรของเธอเดี๋ยวเถอะ ตลกแหละ
ดูเหมือนจะมีความสุขดี
ใช่ น่ารักมากเลย อืม นอนด้วยกันเลย ใจตรงกันนะ เขาไม่โกรธหรอก ถ้าเขาโกรธเขาก็คงว่าแล้วตอนนี้เรายังคาสายกันอยู่เลย
อ๋อ
เขาเปิดไมค์ไม่ได้แต่เขาพิมพ์ได้
อ๋อเข้าใจแล้ว ที่แท้เป็นแบบนี้นี่เอง เราก็เพิ่งเข้าใจวันนี้แหละ
อืม
ตอนแรกเราก็ไม่เข้าใจหรอก ถ้าเกิดวันนี้เธอไม่เชิญเรามา ให้แบบมาให้เห็นนี่คือเราไม่รู้เลย วันนี้ก็ได้รู้สักที
เราต้องขอโทษด้วยนะที่ผ่านมาเรา ยังไม่ได้บอก เราเพิ่งจะมาบอกวันนี้
ไม่เป็นไรเราเข้าใจ
เราก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมได้นะ
เป็นเพื่อนกันเหรอ
อืม
ได้ดิ เราเป็นเพื่อนกันก็ได้
ถ้าเธอรับไม่ได้ ถ้าเธอรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรเรายอมรับมันได้ แค่
เอ้ยทำไมดื้อจังฮะ
เห็นเธอทั้งสองคนมีความสุขก็ดีใจแล้ว
ขี้ดื้อ
ไม่เป็นไรหรอก
ขี้ดื้อแท้ อะไร ดื้อจัด แล้วนายล่ะ
วันนี้เราก็มีอะไรจะบอกเหมือนกัน
เจ็บ อะไรเหรอ
เธอมายืนคู่กันดิ มีอะไรจะบอก
ไอจอมานี่ เขาบอกให้มาเยี่ยมพวก มีเขาน่ารักไหม หัวใหญ่ๆน่ารักดี
โอเค วันนี้ก็ขอให้เธอทั้งสองคนมีความสุขนะ อยู่ด้วยกันนานๆ มีเวลามีเรื่องอะไรก็ อย่าทะเลาะกัน ก็ค่อยๆพูดคุยกันนะ เราก็ฝากนายดูแลเขาด้วยนะ ฝากนายดูแล LUKKY ด้วย
พิมพ์ได้ตัว
โอเค ดูแลเขาดีๆนะ ขอให้ คบกันนานๆ แล้วก็ขอให้มีความสุข
ขอบคุณค่ะ
เวลามีอะไรก็เอาใจกันนะ วันนี้เราก็ไม่ได้แบบอะไรหรอก เราก็ยอมรับมันได้ ก็ขอให้ ทั้งสองคนก็ มีความสุข แล้วก็รักกันนานๆ โอเค เรามีเรื่องจะพูดแค่นี้แหละ เดี๋ยวเราไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว
จิบหายแล้วทุกคน พี่คนนั้นจะงอนพี่ LUKKY ปะเนี่ย จบแล้ว เฮ้ย เพื่อนกูก็ลิ้นเป็นงานมากเลย ตายทุกคน พี่คนนั้นต้องงอนพี่ LUKKY แน่ๆเลย พี่ LUKKY ต้องไปง้อพี่คนนั้นแล้วทุกคน อันนี้คือเพื่อนของพี่นะคะ เขาเป็นผู้หญิงนะคะ ทุกคนอย่าดราม่านะ เขาชื่อแบงค์หรือเปล่าอะ ใช่แหละ ตอนแรกพี่ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร พี่ก็เลยตอบมั่วๆไปซื่อซา จริงๆเขาชื่อแบงค์นะคะ เขาเป็นเพื่อนของพี่นั่นเอง เขาเปิดไมค์ไม่ได้นะคะ ทุกคน งั้นพี่ขอตัวไปง้อพี่คนนั้นก่อนนะคะ ทุกคน คือพี่แกล้งพี่คนนั้น พี่จะไปสารภาพอย่างนี้ไม่ได้ พี่กลัวผิด
1 hour later.
ตอนนี้พี่ LUKKY ก็ออกมาจากโซนฟรีสไตล์แล้วนะทุกคน พี่กำลังจะเชิญพี่คนนั้นมานะคะ ไม่รู้ว่าพี่คนนั้นเขาจะเข้าตี้มาหรือเปล่า ลองดีกว่า เฮ้ยมาด้วย
ฮัลโหลว่า
อืมฮัลโหล
หึ
เมื่อกี้เราแกล้งเธอเฉยๆอันนี้คือเพื่อนเรา
ใช่เหรอ
ใช่อยากเล่นเด้อ <laughs> เขาเป็นผู้หญิง
ใช่เหรอ
ใช่แต่เขาเปิดไมค์ไม่ได้
เหรอ
ใช่
เปิด
ขอโทษ
เปิดไม่ได้เลยเหรอ
ใช่ถ้าเราเปิดไมค์ไม่ได้เลยเหรอ
ผู้หญิงจริงวะเนี่ย
ผู้หญิงจริงใช่ไหม
อันนี้เธอแกล้งใช่ปะ
ใช่เราแกล้งเธอเล่นเฉยๆอันนี้คือเพื่อนเรา
ใช่เหรอ แกล้งจริงปะเนี่ย
ค่ะ
เธอไม่ได้มีแฟนใหม่ใช่ไหม
ไม่ได้มีเอามาจากไหนเพื่อนก็ถามเพื่อนได้เขาบอกว่าหยอกเล่นเฉย
อ๋อใช่ไหมอ่ะฮัลโหลเธอเป็นเพื่อน LUKKY เหรอ เธอเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ เป็นผู้หญิงแต่เล่นรหัสแฟนอ๋อ โอ้ย
ๆก็บอกแล้ว บอกแล้วเพื่อนกัน
เธอแกล้งใช่ปะเนี่ยแกล้งจริงใช่ปะเนี่ยเธอไม่ได้โกหกนะ
แกล้ง ก็แกล้ง
ไม่ ตอนแรกก็นึกว่าเธอมีแฟนใหม่ไปแล้ว
ยังไม่
เกือบร้องเลยนะเมื่อกี้อ่ะมันก็จะร้องแหละ
อืมแล้วเป็นไงบ้างอะ อืม
ก็สบายดีอยู่นะ
ไม่คิดถึงเขาบ้างเหรอ
คิดถึงอยู่ตอนแรกก็เข้าเกมมาก็ว่าจะมาส่องแล้วแหละเธอก็เชิญมาพอดี
ค่ะล่ะ
ใช่พอกดเข้ามาในห้องเท่านั้นแหละเธอบอกว่านี่แฟนใหม่เรา เรานี่แบบหัวใจแทบตกเลย
ขอโทษ
ครับไม่เป็นไร
อย่างแล้วนั่นแหละถึงจะเป็นฐานะแค่เพื่อนก็ตาม
อ่า โดนแกล้งแล้ว ตายตาย
เออขอบคุณค่ะแบงค์ไปได้ติดธุระก็ไปได้ขอบคุณค่ะแค่ชวนมาแกล้งแฟนเก่าเฉยๆ
โอ้
อยากรู้ไงว่าเออแฟนเก่าเรายังห่วงเราอยู่เปล่าเนี่ย
อ่ะ อ่ะโดนแกล้งเฉยเลยตอนแรกก็นึกว่าเป็นเรื่องจริงปะโถนี่ไหนได้แกล้ง
อืม
ไม่นึกว่าเรื่องจริงนะหัวใจเต้นเต้นแบบโคตรไวเลย <sighs> โดนแกล้ง ตายตาย
โอเค บาย ไปนอนแล้ว ไปแล้วนะ
ไปแล้วเหรอ
อืม
โอเคครับบ๊ายบายครับ
โอเค วันนี้พี่ LUKKY ก็แกล้งพี่คนนั้นสำเร็จนะคะ ทุกคน ทุกคนจำคลิปนั้นได้ไหม คลิปที่คนนั้นจีบสาวต่อหน้าพี่ LUKKY ไง วันนี้พี่ LUKKY ก็จะมาเอาคืนซะหน่อย <laughs> วันนี้พี่ LUKKY ไปแล้วนะทุกคน นี่คือการแกล้งที่หนักมากเลย ไปแล้ว บ๊ายบาย